หนูนางปุณภาบรรดาตังค่ะ เป็นคนอุบลราชธานี มีอาชีพค้าขายค่ะ ขายไก่ทอด ลองผิดลองถูกตั้งโดน ที่แรกเฮ็ดมันก็บ่แซ่บ ขายก็บ่ค่อยได้ ซื้อไก่ลองมามื้อละสามสี่โลจั่งซี้ ก็มันก็ขายบ่เบิด ท้อแรง โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดขายก็บ่เบิด ขนาดไก่สามโลยังบ่เบิด สิเฮ็ดจั่งใดดี จนหาสูตรย่า ย่าก็เลยมาบอกว่า เอ้อ จั่งซั้นจั่งซี้ ลองเบิ่งสูตรนี้เด้อ หนูก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ ลองนั่นลองผิดลองถูกมาโดนสองเดือน บัดนี้พอมันเจ้าของเฮ็ดเอง ชิมเอง ทอดเอง ให้เขาเจ้าชิมเบิ่งบัดนี้ เขาเจ้าก็บอก เออ โอเคแล้วเดะ แซ่บ เขาเจ้าจั่งซี้ ก็เลยเอาสูตรนี้ล่ะขายจนอยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้
ตอนเริ่มขายน่ะไปเอาเงินแต่ไสมา
ยืมนอกระบบค่ะ กู้หนี้นอกระบบร้อยละยี่สิบ
ได้มาจักบาท
ได้รอบแรกได้มาห้าพัน จ่ายเขามื้อละสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าในตอนที่ขายของน่ะมันขายบ่ดี สองร้อยห้าสิบก็ยังบ่ทันฮอดได้ฮอดทุน แล้วบังก็สิมาเก็บมื้อละสองร้อยห้าสิบบัดนี้ สิเอาไสให้เขาน้อ บัดนี้ เอานำหมู่มาอีก ยืมหมู่มาอีก มา มาให้บังมื้อละสองร้อยห้าสิบ มันบ่ไหวบัดนี้ เทิงสิใช้บังเทิงสิใช้หมู่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
รวมรวม
รวมแล้วมื้อละห้าร้อย
ปาด
รวมแล้วมื้อละห้าร้อย ทีนี้หมู่เลยว่า เออ เดี๋ยวจะหาทางออกให้ คันซั้นเอานำบังมาอีก เอามาหมื่นหนึ่ง เอามาปิดตัวห้าพัน ก็เอาตัวหมื่นหนึ่งมาปิดห้าพัน <laughs> รวมแล้วมื้อละสี่ร้อยต้องให้เขา ก็เป็นหมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งบ่พอบัดนี้ ขายของก็บ่ได้ ได้มื้อละสามสี่ร้อยค่ะ บ่ บ่ได้ลงทุน เอาไปลงทุนก็บ่ได้ คันไปลงทุนก็บ่ได้ให้บัง ก็ติดเขาสองมื้อก็เป็นแปดร้อย แปดร้อยขึ้นมา คันสามมื้อ มื้อที่สามบ่มีให้เขา ก็เป็นพันสอง หนักเข้าไปอีก
โหดบ่ถามอีหลี
โหดอยู่ค่ะ มี มีมื้อหนึ่งนั่นถูก เกือบถูกหมวกกันน็อกตบ มันมาถามเอาเงินนั่นแหละ <laughs> หลายวันมาถามเอาเงิน สองมื้อสามมื้อเด้เขาบอก มื้อใดสิให้ ก็เลยบอกว่าให้หาก่อนบ่มีจั่งซั้นจั่งซี้ หนูก็ผัดไปเนาะ เขาก็ มึง มึง หรือมึงสิเอาหมวกกันน็อกไปกินแทนบ่ ประมาณนี้นั่นนะ
ด่าเราอยู่ไส
อยู่ตลาดค่ะ คนหลายหลายน่ะ อายคนค่ะมื้อนั้นเทิงจะไห้ ท้อหลาย ก็อายคนบ่อยากแบบ จั่งใดล่ะ ถ้าย้อนเวลาไปได้สิบ่กู้รายวันเลย มันหนักแรง โหด เป็นไปได้ถ้าแม่นผู้ใดอย่าคิดกู้รายวันค่ะ บ่ บ่อยากให้เจอคือเจ้าของ แนะนำว่าบ่อยากให้กู้ พอดีงวดรถเบิด ก็เลยได้เอาไปเข้าไฟแนนซ์ไปเข้ากับบริษัทศรีสวัสดิ์
ไปรู้จักได้จั่งใด
หมู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั้นค่ะ เพิ่นก็เลยแนะนำไปว่า อั่น เอาลอง ลองไปเข้าบริษัทหม้องฉันเฮ็ดเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ หนูก็เลยถามว่าเธอเฮ็ดอยู่ไส บริษัทศรีสวัสดิ์เพิ่นว่า อั่น ก็เลยถามว่าเขาเจ้าอนุมัติเร็วบ่ เธอฉัน อั่น บ่มีคนไปค้ำให้เดะ เขาเจ้าว่าข้อยนั้นติดหนี้นอกระบบ เขาเจ้าบ่อยากไปค้ำให้ข้อย เขาเจ้าย้านข้อยแบบบ่มีเงิน อั่น จ่ายค่า อั่น ไฟแนนซ์เจ้าหั้นนะ หมู่เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังบ่ต้องใส่คนค้ำ เจ้าเฮ็ดหยัง เพิ่นก็ถามหนูเนาะ ก็เลยบอกว่าขายของ เอาเล่มไปเข้าเบิ่ง หนูก็เลยเอาไปนะ ไปก็เลยเอาเงินมาสองหมื่นปิดหนี้นอกระบบให้มันจบนะค่ะ ก็เลยเอาเงินส่วนอีกส่วนหนึ่งอะมาลงทุนขายของ แล้วก็เฮ็ดให้ชีวิตที่ดีขึ้น มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะค่ะ เพราะว่าสูตรไก่อิหยังเรามันก็ได้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เท่าทุกมื้อนี้ค่ะ แตกต่างคือศรีสวัสดิ์นี่ติดหนี้เดือนหนึ่งสองเดือน เขาเจ้าก็ยังบ่ถาม ยังบ่นำ แต่ว่าสำหรับกู้รายวันหนี้นอกระบบนั้น มื้อหนึ่งติดมื้อหนึ่งสี่ร้อย มื้อที่สองเป็นแปดร้อย หนูก็ต้องหาแปดร้อยมาให้เขา คือเขานำเราทุกมื้อ บ่มีว่าให้เราผ่อนผันนะค่ะ แต่ว่าสำหรับศรีสวัสดิ์นี่คือเดือนหนึ่งสองเดือนเรายังมีเงินมาหมุน หาเงินมาจุนเจือในครอบครัวแล้วยังมีที่จะเก็บไปใช้เพิ่นเอง บ่ บ่ได้จงใจที่จะค้าง คือว่า เออ เดือนนี้มันช็อต ค่านั่นค่านี่รายจ่ายมันหลายเนาะค่ะ ต้องหันช่วงโควิดค่ะ รอบแรก มันก็เลยแบบติดขัด ลูกค้าก็บ่ค่อยมา เพราะว่าตลาดเขาเจ้าก็ปิดแหน่เนาะค่ะ คนก็บ่ค่อยย่าง ก็เลยจำใจได้ติดเพิ่นหลายเดือน หนูก็เลยบอกช่วงโควิดมันก็ขายยาก เออ ก็ขอแบบอันนี้เพิ่นก็เลยว่ามาจ่ายงวดหนึ่งก่อน สองงวดก่อนก็ได้ค่ะ ก็เลยว่า พอมันขายได้ฟื้นตัวแหน่ มันก็ซาโควิดมา ก็เลยเอาไปใช้เพิ่นสองเดือนจั่งซี้นะค่ะ
ตอนนั้นมีความรู้สึกจั่งใดที่เขาช่วยเรา
โอ๊ย ก็ดีใจอยู่ค่ะ เขาเจ้าบ่บังคับบ่ได้บีบเราจั่งซี้นะว่า เออ ต้องหามาจ่ายเด้อ ต้องหามาจ่ายเด้อ ประมาณนี้นะ เจ้าค้างข้อยสองงวดสามงวดแล้วเดะ เจ้าต้องมาจ่ายข้อยเด้อ บ่มีนะค่ะ เขาเจ้าก็เว้านำเราดีดี เราก็แบบ โอ๊ย เออ เขาเจ้าบ่ได้กดขี่ข่มเหงเราประมาณนี้นะค่ะ เออ เรายังมีทางออกที่จะแบบ เออ เขาเจ้ายังเห็นอกเห็นใจเราอยู่นะค่ะ ขอบคุณศรีสวัสดิ์จากใจค่ะ ที่ช่วยตอนที่เราแบบ เรา เราหันหน้าพึ่งไผบ่ได้ เรานึกถึงบริษัทศรีสวัสดิ์ที่เพิ่นช่วยเราแบบให้ได้มีชีวิตที่แบบดีขึ้น ให้มีเงินแบบหมุนเวียนในครอบครัวมันดีขึ้นนะค่ะ ขอบคุณอีหลีที่ช่วยในตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อ ให้ถึงฝั่งฝัน